สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้าถึงพี่น้องในพระคัมภีร์1ยอห์นบทที่4ข้อ5ถึงข้อที่6นะครับผมให้หัวข้อมันนี้ว่าคำสอนฝ่ายโลกและฝ่ายพระเจ้านะครับในพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้กล่าวไว้ว่าเขาเหล่านั้นเป็นฝ่ายโลกเหตุฉะนั้นเขาจึงพูดตามอย่างโลกและโลกก็เชื่อฟังเขาเราทั้งหลายเป็นฝ่ายพระเจ้าผู้คุ้นกับพระเจ้าก็ฟังเราแต่ผู้ที่ไม่ใช่ฝ่ายพระเจ้าก็ไม่ฟังเราดังนั้นเราทั้งหลายจึงรู้จักวิญญาณของความจริงและวิญญาณของความเท็จในพระคัมภีร์ใน1ยอห์นบทที่4ข้อ1ถึงข้อที่6เนี่ยนะครับท่านยอห์นได้เริ่มหัวข้อใหม่เกี่ยวกับเรื่องของพระวิญญาณความจริงและก็ความเท็จนะครับเราจะรู้ว่าในข้อที่1ถึงข้อที่4ผู้พยากรณ์เท็จนั้นพยากรณ์เท็จกันมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเองเนี่ยนะครับเราได้เรียนรู้ในข้อที่1ถึง4ว่าอย่าเชื่อคำสอนทุกคำสอนเพราะว่าคำสอนทุกคำสอนนั้น ก็จะต้องพิสูจน์ก่อนที่เราจะเชื่อและเรามั่นใจครับว่าสุดท้ายแม้คำสอนเหล่านี้จะเป็นยังไงเราก็จะชนะเขาเหล่านั้นเรามาดูด้วยกันในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับว่าพระเจ้าต้องการบอกอะไรกับเราเกี่ยวกับเรื่องของคนคำสอนฝ่ายโลกกับฝ่ายพระเจ้ามันจะมี2อย่างหนึ่งก็คือแรงจูงใจในคำสอนในข้อที่5แรงจูงใจในคำสอนของโลกเป็นยังไงครับพระคัมภีร์บอกว่าคนเหล่านั้นเป็นฝ่ายโลกเหตุฉะนั้นเขาพูดตามอย่างโลกตามอย่างโลกหมายถึงมุมมองของเขาเป็นมุมมองตามค่านิยมของโลกเป็นมุมมองตามความรู้สึกแบบโลก คงจำได้นะครับครั้งหนึ่งสาวกของพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์จะต้องถูกตรึงบนไม้กางเขนเปโตรก็เอามือจับพระองค์และทักท้วงว่าพระองค์เจ้าข้าอย่าให้เป็นเช่นนี้เลย มันเป็นความรู้สึกแบบของเปาโลที่ดูเหมือนว่าเป็นความรู้สึกที่ดีแต่เราขอบคุณพระเจ้าครับแรงจูงใจของเปโตรคืออะไรครับความจูงใจของเปโตรก็คือความเป็นห่วงแบบโลกแต่ไม่เข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าเช่นเดียวกันนะครับแรงจูงใจของโลกกับแรงจูงใจของพระเจ้าแตกต่างกันแรงจูงใจของคนที่ติดตามพระเจ้าเหมือนข้อที่6บอกว่าเราทั้งหลายเป็นฝ่ายพระเจ้าเราคุ้นกับพระเจ้าพระเจ้าก็ฟังเราขอบคุณพระเจ้าครับชีวิตของคนที่ติดตามพระเจ้าแรงจูงใจของเราคือคุ้นเคยกับพระเจ้าฟังเสียงของพระเจ้าและแรงจูงใจของโลกคือฟังเสียงของโลกไปตามวิถีของโลกและเขาก็พูดแบบนั้น2ทิโมธีบทที่4ข้อที่3ก็บอกกับเราในจุดนี้นะครับว่าถึงเวลาสุดท้ายคนจะทนต่อคำสอนที่มีหลักไม่ได้ครับและเขาจะรวบรวมครูและสอนในสิ่งที่เขาชอบฟังพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์ไม่ได้กล่าวตามอำเภอใจของพระองค์เองแต่นั้นเองเหมือนกันครับเมื่อเราจะกล่าวสิ่งที่เป็นมาจากพระเจ้าแรงจูงใจของเราก็คือเราจะต้องตระหนักว่าทุกคำสอนของเรามาจากพระเยซูคริสต์เพื่อพระเยซูคริสต์บนพระวจนะของพระเจ้านั่นคือประการที่1ครับคำสอนฝ่ายโลกแรงจูงใจของเขาก็คือมาจากโลกแต่สำหรับลูกของพระเจ้าแรงจูงใจคืออยู่ฝ่ายพระเจ้าอันที่2ครับความสำเร็จของคำสอนพระคัมภีร์บอกว่ายังไงครับเมื่อเขาพูดตามอย่างโลกโลกก็เชื่อฟังเขาคำว่าโลกก็เชื่อฟังเขาทำให้เราเข้าใจว่าผู้สอนเท็จนั้นหรือสอนผิดคนชอบครับและอะไรเกิดขึ้นโลกก็ฟังเขา มากมายทีเดียวดังนั้นเองเราวัดว่าคน สนใจหรือ follow เท่าไหร่มันไม่ได้หรอกครับในการติดตามพระเจ้าเพราะบางครั้งคำสอนผิดก็ทำให้คนติดตามได้เยอะเหมือนกันดังนั้นเองเนี่ยนะครับเราเองต้องรู้ว่าคนที่ ติดตามคำสอนผิดก็มีมากดังนั้นเองพระคัมภีร์ในข้อที่6บอกว่าส่วนเราคำว่าเราในที่นี้ไม่ได้หมายถึงยอห์นคนเดียวนะครับหมายถึงผู้เชื่อพระเจ้าจำนวนมากมายที่ยึดเอาพระวจนะของพระเยซูคริสต์เจ้ามาเป็นพื้นฐานคนเหล่านี้ฟังเสียงของพระเจ้าและแน่นอนว่าเมื่อเขากล่าวออกไป นะฮะเขากล่าวออกไปโดยไม่ได้สนใจครับว่าคนจะฟังจำนวนมากมายกี่คนแต่สิ่งที่สำคัญคือคนจะตอบสนองต่อพระวจนะของพระองค์อย่างไรนั่นคือท่าทีของความสำเร็จของคำสอนพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงกล่าวพระวจนะของพระองค์คนจำนวนมากมายฟังพระองค์และสุดท้ายก็ปฏิเสธพระองค์ใช่ไหมครับแต่เราขอบคุณพระองค์เจ้าอย่างน้อยมีสาวก12คนที่ได้ยังมั่นคงจนเริ่มต้นศักราชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์และพวกเขาจึงประกาศและเกิดผลมากมายดังนั้นเองวันนี้นะครับคำสอนฝ่ายโลกและฝ่ายพระเจ้ามันต้องแตกต่างกันตรงแรงจูงใจของคำสอนและความสำเร็จของการสอนวันนี้ถ้าเรากำลังสอนพระวจนะของพระเจ้าแรงจูงใจของเรามาจากพระคัมภีร์หรือไม่และเมื่อเราสอนแล้วคนจะฟังมากน้อยไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่สุดแต่อยากจะเห็นคนได้รับการเปลี่ยนแปลงเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์เจ้ามากขึ้นขอให้สอนต่อไปนะครับพระเจ้าอวยพรครับ